สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel วันนี้แอดก็มีข่าวสารสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีส่งแอลกอฮอล์ล้างมือแจกหลายพื้นที่ผ่านสสเพื่อไทยหลายจังหวัดจังหวัดละหมื่นกว่าขวดแบ่งพื้นที่ละหลักร้อยขวด เมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่รัฐสภานายสมคิดเชื้อคงสสอุบลราชธานีพรรคเพื่อไทยนำแอลกอฮอล์มาแจกให้สื่อมวลชนที่รัฐสภาซึ่งแอลกอฮอล์ดังกล่าวบรรจุขวดใสเป็นแอลกอฮอล์ล้างมือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีภาพของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีพร้อมข้อความเป็นห่วงพี่น้องชาวไทยจากใจทักษิณชินวัตรนายกคนที่ ยี่สิบสาม ทั้งนี้นายสมคิดกล่าวว่านายทักษิณชินวัตรรู้สึกห่วงใยประชาชนคนไทยทุกคนเนื่องจากขณะนี้เกิดปัญหาหน้ากากอนามัยและแอลกอฮอล์ขาดแคลนจึงมอบเงินจำนวนหนึ่งเพื่อช่วยเหลือประชาชนผ่านสสพรรคเพื่อไทยทั่วประเทศเพื่อจัดหาแอลกอฮอล์มาแจกให้กับประชาชนพื้นที่ละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ขวดแต่ภาคอีสานนั้นนายสมพงษ์อมรวิวัฒน์สสเชียงใหม่และหัวหน้าพรรคเพื่อไทยรวมทั้งนายเกรียงกันตินันรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและตนร่วมกันสมทบเงินอีกจำนวนหนึ่งและทยอยแจกไปแล้วในสามจังหวัดคืออุบลราชธานียโสธรและอำนาจเจริญจังหวัดละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ขวดเพราะในพื้นที่ภาคอีสานขาดแคลนเป็นอย่างมากหรือถ้ามีจำหน่ายก็ราคาแพงมากซึ่งตรงนี้คือความห่วงใยจากนายทักษิณชินวัตรขณะที่ภาคอื่นๆนั้นสสเพื่อไทยจะทยอยแจกจ่ายให้กับประชาชนหลังจากนี้ด้วยเช่นกันขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมทุกท่านขอบคุณครับ